สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับช่องฟ้าใส Sky blue Channel ค่ะ เย้ วันนี้นะคะเราก็ได้ไปซื้อบะหมี่เกี๊ยวมานะคะ ซึ่งบะหมี่เกี๊ยวทั่วไปค่ะเขาก็จะกินแบบว่าใส่น้ำกันบ้าง กินเกี๊ยวใส่น้ำเล่นกันบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเรานะคะจะลองเอาบะหมี่นะคะ มายำดูค่ะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันมีทั้งหมูแดง มีทั้งเกี๊ยวบะหมี่นะคะ เราก็ว่ารสชาติมันน่าจะอร่อยเหมือนคล้ายๆกับยำมาม่าค่ะ แต่ว่าวิธีการทำแล้วก็วัตถุดิบอุปกรณ์จะมีอะไรกันบ้าง แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆไปกันเลย และนี่นะคะก็คือเครื่องยำของเราค่ะ ก็จะมีเป็นมะนาว มีเป็นพริกในนี่นะคะ เราก็ได้ทำการหั่นมาแล้วนะคะ นี่พริกค่ะ แล้วก็มีเป็นผักขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ น้ำตาล ผงนัว แล้วก็น้ำปลานะคะ ก็ปรุงรสตามใจชอบเลย ก็มีอันนี้ด้วยนะคะ นี่ตัวเอกของเรา แล้วเราไปดูกันเลยนะคะว่าตอนทำอ่ะหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไป เดี๋ยวเรานะคะก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะใส่น้ำซุปนะคะ ที่เราซื้อบะหมี่เกี๊ยวมาใช่ไหมนะคะ ก็จะให้น้ำซุปมา เดี๋ยวเราใส่ไปสองทัพพีเลยนะคะ เป็นน้ำยำเนาะ หนึ่ง ชึบ สองโอเค เดี๋ยวเรามัดไว้ก่อนนะคะ มันจะได้ไม่หกนะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่ นี่เลย น้ำตาลกับผงนัวนะคะ น้ำตาลใส่ เดี๋ยวเราใส่ผงนัวก่อน นิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลใส่หมดเลย โอเค เรานะคะก็ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ แล้วก็แล้วก็ใส่มะนาวลงไปเลยค่ะ เอาเยอะๆเลยนะคะ จะได้แซ่บๆเลย สี่ สอง สาม เดี๋ยวเราจะใส่สักสี่ก่อนนะคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราก็มาเติมอีกนะ เราจะลองชิมก่อน อันนี้เราก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นน้ำปลาไปนะคะ หกนิดนึงเนาะ ไม่เป็นไร แล้วก็มาคนใหม่นะคะ ให้น้ำตาลไปละลายเนาะ จากนั้นเราก็จะมาใส่พริกให้หมดเลยนะคะ อ่าน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะเดี๋ยว เราลองมาชิมน้ำดูนะคะว่ารสชาติได้หรือยัง ใส่น้ำมะนาวเพิ่มอีกนิดนึงนะคะจะได้แซ่บๆเลยค่ะ จะได้เปรี้ยวๆเนาะ อันนี้ก็เปรี้ยวอยู่นะคะแต่ว่า มันติดเค็มไปหน่อยสงสัยใส่น้ำปลาเยอะเนาะ นี่ค่ะ แบบอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคพอดีละ เดี๋ยวเรานะคะก็จะนำ เส้นบะหมี่ของเรามาคลุกเคล้ากันนะคะ บะหมี่หมูแดงเนาะ มาเทลงไปเลยค่ะ อ่า เส้นบะหมี่มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็เอาออกก่อนเนาะ นี่ โอเค ได้ประมาณนี้แล้วเราก็คลุกเคล้าเข้ากับน้ำยำเลยค่ะ จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ นี่นะคะ มีทั้งเกี๊ยวมีทั้งหมูแดงนะคะน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ เป็นไงคะน่ากินไหมคะ นี่เดี๋ยวเราเอา พวกหมูมาอยู่ข้างบนนะคะบนบนเนาะ โอเคค่ะหลังจากที่เราคนมาสักพักแล้วนะคะคลุกเคล้าเออเราคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วนี่มันก็เข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วนะคะนี่เราก็จะมาโรยขึ้นช่ายนะคะนี่ โรยลงไป นะคะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยำบะหมี่หมูแดงของเราคือน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะคะก็ไปกินกันเลยค่ะไปกันเลยปึ๊บ และนี่นะคะก็คือบะหมี่เอ้ย ยำบะหมี่หมูแดงของเราบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงอะนี่นะคะหน้าตาคือน่าทานมากๆเลยขอบคุณเพื่อนนี่อุ้ย นี่เราต้องจับส้อมไว้ก่อนนะคะแล้วเรานะคะก็ไปเรียกน้องมานะนี่ไปเรียกน้องต้นน้ำมาค่ะน้องไปดูการ์ตูน
อันนี้ก็หล่น
อ่ะต้นน้ำล้างมือมาอย่างครับ
ล้างแล้วครับ
เราก็ไปล้างมาเลยนะคะก่อนทานอาหารทุกครั้งนะคะอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้ก็นั่นแหละมีเหมือนที่เรารู้กันก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยมา เรามีหมูแคบหมู แคบหมูนะคะมากินคู่กันมา
ใส่พูดผิดหรือเปล่าพี่
ใช่มา
พี่ใส่บอกว่าหมูต้องแคบก่อนถึงค่อยหมูใช่ปะ หรือพูดผิด
เดี๋ยว ใช่พี่พูดผิด
ใส่ว่าหมูก่อนใช่ปะ
โอเคมา พี่เทไปข้างๆ
แคบหมู
โอเคพี่จะเทประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะมากินกันเลยค่ะเพื่อนปลาตัวน้ำมากินกัน
มา
มาลองกินกัน ก็คือเป็นครั้งแรกนะคะที่เราจะมากิน บะหมี่เนาะเป็นยำบะหมี่หมูแดงเออนี่ก็ลืมตลอดเลย นี่นะคะเดี๋ยวเราจะกินเกี๊ยวกันก่อนเลย
นี่เหรอ นี้ ก่อน อืมกินนี้ก่อนพี่ใส่
อืม
อืมอร่อยเหรอ
โอเคค่ะ เราก็เมื่อกี้เรากินเกี๊ยวหมูแดงไปใช่ไหมคะก็
รสชาติดี
ความรู้สึกเหมือนก็เหมือนเกี๊ยวที่เรากินแต่ว่ามันจะมีพวกกลิ่นแบบว่าไอ้น้ำยำของเราอะค่ะอืมแล้วก็รสชาติของน้ำยำเรามันอยู่ในนั้นเดี๋ยวเรามากิน
มันกิน
เส้นบะหมี่กันค่ะ
มันกินมันกินหมูหมูปุ้ยรสชาติน้ำยำนะ อืม กินบะหมี่ พริกออกไปได้ไหม พริก พริก
บะหมี่นะคะก็มีความหวานของเส้นมันอยู่แล้วปกติเส้นมันก็จะหวานอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็กินกับน้ำซุปมันก็จะอร่อยลงตัว แล้วอันนี้ก็ไปคลุกกับน้ำยำมันก็อร่อยนะคะมันจะมี ความเผ็ดๆหวานๆเนาะ ถามว่าเปรี้ยวมีไหมก็มีอยู่นิดนึงนะคะ ที่เห็นไม่มีน้ำยำก็เพราะว่าน้ำมันแบบว่า ซึมเข้าเส้นหมดแล้วนะคะแบบเราคลุกเข้าเส้นไง นี่นะคะเพื่อนๆ
ใส่หนก ใส่ หนก
ไม่เป็นไร เรามากินแคบหมูกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ใส่น้ำหน่อย น้ำหน่อยพี่ใส่ อืม
นี่เรามากินอีกคำกันเลยนะคะเพื่อนๆกินพร้อมแคบหมูกัน อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆแบบมันเข้ากันอ่ะ
ใช่
นี่เดี๋ยวเราจะมากินหมูแดง
เอ้ยมันได้รสชาติน้ำยำนะ รสชาติน้ำยำอ่ะ เออ หมูได้รสชาติน้ำยำแล้วก็หมูแดง รสชาติหมูด้วย
หมูแดงอร่อยมากมันจะแบบปกติหมูแดงมันก็หวานๆไง
อืมใช่เปรี้ยวด้วยใช่ปะ
ใช่เอามากินก่อนเลยแบบนี้ก็คือเข้ากัน
เปรี้ยว
ออกเปรี้ยวๆนะ
ใช่กินครั้งแรกก็เปรี้ยว
แบบหมูตาม
หมูใช้มือมั้ง
รวมก็คืออร่อยนะเพื่อนๆ
ใช่
ไปทำกินกันได้นะมันก็ คล้ายๆแบบว่ายำมาม่าแหละเนาะแต่ว่า มันจะมีความต่างไง มีทั้งเกี๊ยวมีทั้งหมูแดงเนาะแล้วเส้นมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ
ชอบหมูแดงมากเลยพี่ใส่ ชอบหมูแดงมาก
ใช่หมูแดงมันจะออกหวานๆไงเพื่อนๆ
คือผมนะ หมูแดง
มันจะออกหวานเผ็ดเปรี้ยว
เฮ้ย น้ำเปรี้ยวนะ จริง
นะคะ อืม อร่อยมากเลยนะคะ ยำบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
อืมอร่อยมาก ชอบพริกหมูมากอ่ะ เผ็ดหรอ
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ ยำมาเฮ้ยไม่ใช่ยำมาม่า
อืมทำมือ
<laughs> ยำบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากเหมือนทำยำเลยเนาะก็แค่
ไม่ หมูแดง อ่ะ ใช่
นำเอิ่มอะไร
ทำ
เส้นบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็หมูแดงนะคะมาคลุกเคล้ากันคือมันอร่อยมากลงตัวมากหมูแดงก็หวานนะคะแล้วก็เอาแคบหมูมากินด้วยก็คือ
นี่ ใช่ ใช่ หวาน ใส่
ดีทุกอย่างมันคือดีนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกด
ดี ใส่ ไล
ไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องฟ้าใสสกายบลูด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค์กดแชร์ กด subscribe ฮะ ไปเลย